เพื่อทางสระแก้ว ร้านเปลี่ยน
ขาหนึ่งสองจากสัจจาปิ
สองสัจจะ
พิกัดที่แน่นอนแล้วหรือไม่เป็น
ทราบรับเปลี่ยนผู้บาดเจ็บตอนนี้อยู่ตรงแผงข้างปั๊ม สี่ครับ
รับทราบรับแจ้งพิกัดที่แน่นอนจุดเหตุวสี่สิบจักรยานยนต์วสี่สิบคนเดินเท้ารับแจ้งพิกัดที่แน่นอนจากหนองคายหนึ่งสองรับแจ้งทางวสิบสาม จุดเหตุที่แน่นอน ใกล้เคียงปั๊มผาติวนิชใกล้เคียงปั๊มผาติวนิชตำบลเมืองเก่าถนนโซนสอนสามสิบสาม สัจจะยี่สิบหนึ่งเก้า
ห้าสิบศูนย์สี่
ห้าสิบศูนย์สี่เป็น
ร้อยยี่สิบห้าตรวจสอบ
เราได้ห้าสิบศูนย์สี่วันสิบห้าตรวจสอบยี่สิบสองศูนย์ แจ้งประจำทีสามยี่สิบห้าสนับสนุนที่เกิดเหตุยี่สิบสองศูนย์ โอเคพัฒนาศูนย์แปดยี่สิบสามเป็น
ยี่สิบสามล้านทุเรียนเปลี่ยน
ติดแล้วถูกต้อง
ตรวจสอบสักครู่เปลี่ยน
แต่ยี่
นั่งตรงไหน
จ้าศูนย์สี่
ห้าสิบศูนย์สี่เป็น
วสิบครับ
ห้าสิบศูนย์สี่วันสิบที่เกิดเหตุยี่สิบสองศูนย์
หนองค้าหนึ่งสองวสิบครับ
ห้าหนึ่งสองวันสิบที่เกิดเหตุยี่สิบสองศูนย์
ถ้าจะน้องเก็บพนักงาน
เขาก็เดินมืดๆไง
แจ้งพยาบาลแก้ไขรถ นอกเขตพัฒนาศูนย์แปด
โอเคโอเค
สองห้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สองห้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์
โอ้ฉีกเลยตัวนี้ไปโรงพยาบาล ฉีกฉีก ไหนปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยเอาเอามือปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยเดี๋ยวเขาปิดให้เดี๋ยวปิดให้
Stop Stop บิด
เขา โมไซค์ชนอย่างแรงเลย
แล้วหนีเลยเหรอมันไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มมาดิ
สองห่อเลยอ๋อชนคนเดินนะ
มุดไปเลย
มันขี่มาเร็วเลยผมเห็นนะว่าชนแน่ๆชนใหญ่คนนี้แน่ๆใช่แต่มันไม่ล้ม
อ่ะปล่อยเลยครับ
เฉียวชนแล้วหลบหนี เป็นบาดเจ็บ
ข้างบนมีไหม
ไม่มี
เออเออ
สิบห้าบาดเจ็บชายหนึ่งรายมีแผลฉีกขาดที่ขาด้านซ้ายบริเวณขาด้านซ้าย เป็นชาวต่างชาติเพศชาย
เอาตัวติดด้วยผมมีไหม
แจ้งว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เฉียวชนแล้วหลบหนีเปลี่ยน
เวลาศูนย์แปดเราสองได้วันสามสิบเราสองได้วันสามสิบหนึ่ง
มีน้ำเปล่าปะล้างมือกันหน่อย
ยี่สิบสองสอง
ล้างมือล้างมือ ว่าเอาไก่แผลไก่แผลไก่แผล
พี่พี่รอเขาก่อนเพื่อนเขามา ได้ไหมก็
เดี๋ยวเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนไหมพี่ ก็ใครเป็นญาติ
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมบอกเขาบอกเพื่อนเขาให้เดี๋ยวผมดู เพื่อนเขา
ด้านขวาท่อนล่างเฮ้ยขาซ้าย
แก้ไขขาด้านซ้ายท่อนล่าง
เดี๋ยวผมให้เขาส่งเพื่อนคุณไปโรงพยาบาลก่อนคุณรออยู่นี่รอเพื่อน
ต้องแจ้งนะผู้คนไม่รู้เรื่อง พอเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ฝากนิดนะ นี่ครับ
รับแจ้งว่าแปดเติมจากตามพัฒนาศูนย์แปดวสิบที่เกิดเหตุตัวสี่สิบใกล้เคียงปั๊มปตทผาติวดิน
แล้วว่าไม่ชนแน่เลย
เหตุตอนนี้จักรยานยนต์วสี่สิบคนเดินเท้า
แต่ว่าแกเดินนี่แล้วรถสวนมาพอดีแล้วรถเดินมา สิบหกอยู่ปะ
ไม่ใช่หมู่แปด
สิบหกปะ
หมู่หกอยู่ฝั่ง
เอ้ยเดี๋ยว
หมู่แปด
จากสี่สามวสิบที่เกิดเหตุ
ผู้ช่วยหมู่อะไรผู้ช่วย
ตรงนี้หมู่อะไร
แปด
แปดเหรอ
หมู่แปดอยู่เลยตรงเนี้ย
ก็แค่ร้านตะเกียบ
วายก็มีคนบ้ามาขโมยตังค์ร้านนี้
เอาแล้วไปเอาไป
อ่าใช้วุ้นแปลภาษา
ไปโรงพยาบาลเด้อขอเล่าอย่างเดียวแล้วไป
เดินไหวไหม
ใคร เดิน อ๋อนายจ้าง
我们只能变成一个摩托车，他一下有车，他也冲过来，带着
带着他
บูมเดี๋ยวเอามอไซค์ให้ตัวเล็กขี่กลับไปเดี๋ยวแบกผม
แต่ว่ามันไม่ล้ม พอมันชนเสร็จมันก็หนีเลยมันขี่เร็ว ผมก็วิ่งไปดูเขา
ได้เดี๋ยวเลี้ยงคันจะเป็นอยู่ก็ไรครับ
พี่ให้เขาไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
เดินไหวไหมเขาลูกเดินไหว
ไม่ไหวพี่
เป
วัวเปมา เอาเขาไปโรงพยาบาลก่อน
เอกสารเอกสารใช่ไหมครับก่อน
ใช่ใช่ใช่
พี่พาเพื่อนเข้าไปแล้วก็พาไปโรงพยาบาลก็ได้
输了包了噻。
เดี๋ยวพี่เอา
你那钥匙不说走，
บอกเขาไป
有，我这个四川钥匙不的，那个我这小娃子了，你小娃子那个包了这就少。
要拿他的护照的吧？
对，拿护照，没护照怎么拿登记啊？
他他这个护照是在包里头。
我自己可以去拿吧。
那走不了啊，
我钥匙不在身上。
啊，
เขาเรียกอ่ะเขาเรียก
钥匙也不在身上。
哎，钥匙没带，我的钥匙了，他们他们钥匙小那个小小子来过来。
你走把个钥匙给钥匙了。
那那个我到厂厂子要小子来打。
พี่บอยเขา
下来吧。
เดี๋ยวลงมา
刚刚摆摆出来了。
อ้าว
เรียบร้อย
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าจะโทรเรียกเบอร์ไหนก็จำไม่ได้
นะ เราจะบ้านแล้วออกมา
สี่แยกเลี้ยวซ้าย ประมาณห้ากิโล
ต่อทางไหนเขาหันหน้าทางนู้นกัน
หนึ่งสองสาม อย่านะไฟไฟเป็ด
เออ เพียงอยู่
ไฟก็สว่างโคตร
แยงตาเพิด
แล้วขับรถอะไรมา
ไอ้ตัวเล็กขับรถเลย
สัจจานอเขตพัฒนาศูนย์แปด
โอเคพัฒนาศูนย์แปดเป็น
เคลื่อนย้ายบาดเจ็บชายหนึ่งรายยี่สิบหนึ่งที่เกิดเหตุยี่สิบห้ารพกบินบุรีเวลานี้เปลี่ยน
แจ้งว่าเขตพัฒนาศูนย์แปดให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งรายชาวจีน บาดแผลฉีกขาดริมข้อเท้าข้างซ้ายท่อนล่างถลอกตามร่างกายรู้สึกตัวดีเหตุว่าสี่สิบจักรยานยนต์วสี่สิบคนเดินเท้าใกล้เคียงปั๊มปตทผาตีวันนี้ตำบลเมืองเก่านวยี่สิบห้าโรงพยาบาลกบินบุรีในค่ายวาศูนย์ศูนย์หัวไข่กู้ชีพปัจจัยยี่สิบสองแปด เรื่องสามแก้ไขยกเลิกไข่กู้ชีพยี่สิบสองเก้า
อาจารย์ห้าสิบศูนย์สี่
ห้าสิบศูนย์สี่เป็น
ว่าสิบสี่ว่าสี่เขตครับ
แจ้งว่าสิบสี่วันสี่เขตยี่สิบสองเก้า
น่าจะห้าสี่สาม
ห้าสี่สามเป็น
สิบสี่ที่เกิดเหตุวาสี่เขต
ห้าสี่สามแจ้งว่าสิบสี่ที่เหตุวันสี่เขตยี่สิบสองเก้า
สี่สามสิบ